ล้ำหน้าโชว์พาเดินชมมอเตอร์โชว์ครับ วันนี้เรายืนอยู่ที่บูธของ Lexus กับพี่เอ เลสเนตครับเป็นไงครับ
ครับ
นี่คือ RZ ได้ไหม ไม่ชอบเรียก RC
ไม่ได้เป็นคนอเมริกัน
<laughs> ผมเป็นคนไทย
แล้วเดินไปเลยถ้าข้ามไปบูธข้างๆเนี่ย BC4X กันเรียกไง
BZ4X <laughs> ไม่ชอบเรียกอ่ะ ไม่ชอบเรียก C จริงๆ
โอเค
ไม่ชอบจริงๆ Lexus
อ่า
RZ 450e
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะฮะ รถไฟฟ้า 100% คันที่ 2 รุ่นที่ 2ของ Lexus นะ
รุ่นที่2 ของค่ายเพราะว่าจริงๆตอนแรกก็กำลังเถียงกันอยู่นะเถียงกันอยู่ว่ารุ่น1รุ่น2รุ่น1 2นึกย้อนมานิดนึงอ๋อ Lexus เคยเอาตัวนู้นครับ UX
นี่ผมไปถามมาแล้วอยู่ไกลๆ
300e มาขายก่อนพอ UX 300e มาขายก่อนหมายความว่านี่คือเป็นรุ่นที่2 ที่เป็นไฟฟ้า100
ใช่ แล้ว UX 300e เนี่ยมันเป็นการนำเอาแพลตฟอร์มรถน้ำมัน
ของ UX รหัส UX ครับมาใช่ครับ
มารื้อเครื่องยนต์ออกแล้วมาหาที่ใส่แบตเตอรี่แต่ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่
ใช่ครับ
เป็นอะไรนะ eTNGA
eTNGA เพราะว่าจริงๆ Toyota Lexus เองจะใช้แพลตฟอร์มที่เขาขึ้นชื่อว่า TNGA โดยปกติในรถของยนต์เครื่องสันดาป
ใช่ ครับผม
แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าจะมีต่อทางนำหน้าว่า
E ข้างหน้า
eTNGA
TNGA ที่ใช้แพลตฟอร์มนี้ก็มี BZ4X
นั่นแหละ
นะฮะ แล้วมีอะไรอีกนะ อีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้
พิรุธก็ใช่พิรุธก็ใช่
<laughs> Prius ก็ได้ นี่คือแพลตฟอร์มที่เป็นออกแบบมาเพื่อใส่แบตเตอรี่ แล้วทำตัวถังให้มันหุ้มแบตเตอรี่
ครับ คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยว่าง่ายมันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมแหละแต่มันมีการเก็บที่เขาเรียกว่าที่เนียนขึ้นกว่าเดิม
ใช่
เก็บแล้วซ่อนอยู่ใต้พื้นที่มากขึ้นกว่าเดิมเพราะถ้าเราไปดูสังเกตตัว
ครับ
UX เนี่ยเราจะเห็นตัวแบตเตอรี่มันค่อนข้างต่ำจะเห็นท้องแบตเตอรี่นิดนึงนะซึ่งในรุ่นนี้หรือไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
Toyota BC4X อ่ะเราจะเห็นเลยว่าเขาเก็บแบตเตอรี่ได้เนียนกว่า
อย่างเงี้ย floor base จะสวย
ครับ
ราบเรียบไปเลย
เพราะว่ามันมาในขั้นตอนการออกแบบที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าพอมันเป็นชื่อ TNGA น่ะแต่พอเป็นไฟฟ้าก็จะมี E นำหน้าเป็นการออกแบบตัว
ใช่
body ใหม่เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ
ว่าได้ถ้าว่างั้นในนามของ
ตัวแรกของ Lexus
Lexus ที่ถือว่าส่งออกมาเป็นตัวแรกของ Lexus ประเทศไทย
ใช่ครับ สเปคเป็นยังไงครับ RZ450e
สเปคคือเท่าที่ผมทราบเนี่ยมี2รุ่นต้องบอกว่าอันนี้สดร้อนๆเพิ่งนั่งกดดูเมล
กลางโน้ตได้กลางโน้ตได้
เนี่ยนั่งดูเพราะว่า
<laughs>
โตต้ามอเตอร์ Lexus ประเทศไทยเพิ่งจะส่งเมลให้ครับส่งข้อมูลมาให้เพราะว่า
ข้อมูลมาด่วนๆเลย โอ้โห
ไม่อยู่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตอาจจะเห็นผมมีชุดสองสีเสื้อ 2สีเพราะว่า
สองชุด อันนี้คืออีกวันหนึ่งแล้ว
นี่คือวันเมื่อวานอยู่ VIP วันนี้วัน press แต่ซึ่งวัน press ติดงานครับก็เนี่ยเพิ่งจะมาสดๆแล้วมาถึงตุ๊กก็เนี่ย
<laughs> ลุยเลย
ชวนมาเดินเลยฮะชวนมาเดินแล้วเราจะคุยอะไร Lexus ก่อนแล้วกันเดินมาตรงนี้ซึ่ง RC4 450e นะ
ครับ
ในตัวนี้เนี่ย
กี่มอเตอร์
มีทั้งหมด2มอเตอร์เพราะเป็น
สองมอเตอร์มอเตอร์คู่
all wheel drive มอเตอร์คู่
ครับ
แต่ประเด็นเนี่ยหลักๆคือจะบอกว่ามันมี2รุ่น
ครับ
มันมี Premium Luxury
สเปคต่างกันไหม
Option ราคาต่างกันเพราะว่าทำให้ราคา
ออปชั่นอ๋อ แสดงว่ามอเตอร์กำลังเท่ากัน
ใช่ครับ
ฮะ
หลักๆแต่มันต่างที่เรื่องของ option เพราะว่า
ครับ
ราคาของเขาจะทำให้ราคามันต่างกันเริ่มต้นที่3.9 ล้าน
3.8 ล้าน
เดี๋ยวนะ
3.87 ล้าน
อีก 3,000
30,000 30,000
อีก 30,000 30,000
อีก 30,000 3.9 ล้าน
โทรศัพท์เครื่องนึงอะ เราไปถือเครื่องนะถ้าว่างนี่ นะเอา
อ่ะ
อ่ะก็ตีง่ายๆคือตอนนี้ประมาณ3ล้าน9 ในรุ่นเริ่มต้น
3 ล้าน
แล้วก็จะขยับขึ้นไปถึง 4 ล้านกว่า ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกตัวไหน ออปชันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ base เนี่ยเหมือนกัน ตัวนี้แบตเตอรี่เป็น 71 71.8
จุดสี่
เอ้ยจุด4จุด 4เนี่ยสดข้อมูลสดร้อนๆนะ
71.4 กิโลวัตต์ 300 กว่าแรงม้าแบ่งเป็นมอเตอร์หน้ากับหลังตัวหลังน้อยหน่อยตัวหลัง
ใช่ครับ 300เดินมาใกล้ๆ
เท่าไหร่นะ
คือไอ้ 300กว่าแรงม้าเนี่ยนั่งเถียงกันอยู่ว่ามันดูยากนะ
เดี๋ยวดูก่อน
เพราะว่า output เนี่ยเขามีเขียนที่ HP HP PS กิโลวัตต์ คุณจะเอาค่าไหนอ่ะมีครบเลย
เอา 308เอา 308เอา HP
308 คุณจะได้ HP เออเป็นผมผมเลือก PS PS ได้เยอะกว่าได้ 312
โอ้ย ก็เอาสักค่าหนึ่ง
<laughs> คือเขาบอกละเอียดครับบอกมันสักสามสเปค คือไม่ต้องเถียงกันนะ PS HP อะไรก่อนกัน เอาเป็นว่านะอยากได้ดูค่าไหนดูค่านั้น
อุ้ย ตัวนี้ชาร์จ DC ได้150กิโลวัตต์
ใช่ครับ สเปคชาร์จ DC ค่อนข้างสูง ได้ 150กิโลวัตต์
นี่นะครับ ระยะวิ่งอยู่ที่ประมาณ470กิโลเมตรแต่ว่าเป็น
ใช่ครับ NEDC
มาตรฐาน NEDC นะฮะ
นะฮะ
ค่ายญี่ปุ่นชอบใช้ NEDC
ใช่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
นะ และ NEDC เนี่ยเวลาวิ่งจริงต้องหารเยอะหน่อย
ก็
คือถ้าตัดโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยถ้า WLTC เนี่ยคุณตัดสัก 30% แต่ถ้า NEDC คุณต้องตัด 40%
พอได้พอได้ประมาณนั้นประมาณนั้น
มันต้องคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันจะไม่เท่ากันใช่
ประมาณนั้น แต่ยังไงก็ง่ายๆทั้งสองก็เรียกทั้งสองค่าที่ได้มาเนี่ย
ยังไงก็ไม่เป๊ะ
น้อยคันที่ทำไม่ถึง
ยังไงก็ไม่เป๊ะ
ขับแบบชีวิตไว้จริงๆนะขับชีวิตจริงๆชีวิตประจำวันเนี่ย
จริง จริงรูปทรงเป็นไงดูดีไซน์ครับโอ้นี่เป็นไงหน้าตาจะคล้ายๆตัว RX 450
ใช่นั่นดูข้างๆมีไอ้เนี่ยศูนย์คือเทรนเดียวกัน
แต่คนละโครงนะ
แต่ถ้าดูให้ดีจะเห็นว่ามันเล็กกว่านิดนึง มันเล็กกว่านิดนึง RX จะใหญ่กว่า
body เล็กกว่า
RX จะไซส์ใหญ่กว่า
แต่ดีไซน์เนี่ยให้รูปทรงเหมือนกันเลย
เขาเรียกว่าเป็น DNA
DNA
DNA เดียวกันคือ DNA ของ
โอ้โห
Lexus ใหม่ที่เป็นในหมวดของ
ครับ
SUV ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เทรนจะหน้าตาอย่างเงี้ย
RX ก็จะมี grille แต่ตัวนี้จะไม่มี grille ก็หน้าแฟลตเลย
อ๋อ ที่สำคัญคือที่มันไม่มีเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าไง
<laughs> มันไม่ต้องใช้
มันไม่ต้องใช้ แล้วซึ่งจริงๆเขาอาจจะทำให้มันกลืนไปกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมสังเกตก็คือเขาก็ว่าง่ายว่าเอาช่องลมออก
<laughs> ใช่ แต่ไฟหน้านี่เทคโนโลยีเดียวกันเลย
อือฮึ
นะไฟหน้านะครับ
เส้นสายลาย
เซ็นเซอร์รอบคันแบบเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ก็มีกล้องรอบคันอาราวิวให้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ระบบความปลอดภัย
นี่คนสนใจมากนะมีคนมาดูเต็มไปหมดเลยเราวนๆดูครับเราวนๆดู
มี เราวนดูครับดูไปเรื่อยๆ
มา
จริงๆรถมี2คัน
นี่
แต่เขาบอกคิวมันยาวมากเลยข้างบน เราก็เลยพาดูคุณผู้ชมดูข้างล่างก่อน
เฮ้ยข้างบนว่างแล้วขึ้นไหมขึ้นได้เลยไหม
เดี๋ยวเขามีคิวเขามีคิวเขามีคิว
อ๋อมีคิวอยู่นะ <laughs> นึกว่าเห็นไม่มีใครไง
เราดูข้างล่างเราดูข้างล่าง ครับแล้วก็เนี่ยเราดูข้างๆนี่จะมี RX 450 H Plus ก็จะมีที่บอกว่าใหญ่กว่าดู มันจะใหญ่กว่า
อันนี้คือตัวแรก
นี่คือตัวแรก UX 300e
อันนี้ UX 300e ตัวแรกนี่ไฟฟ้าตัวแรกนะครับ
อ่าฮะเยอะขับดีนะพี่ เคยลองแล้ว
ใช่
เคยได้ลองขับแล้ว
ครับแล้วก็วนมาดูตอนท้ายรถของ
ถือว่า
RZ 450e
จะบอกว่าพี่หลามผมเสียใจแล้ว
ฮะ ทำไมฮะ
ไฟท้ายไม่คุ้นปกติพี่หลามจะชอบไฟท้ายมันจะแหวกๆมันจะแหวกๆเป็นบูมเมอแรง
เรากำลังจะดูไงว่ากลิ่นอายของ BZ4X มันยังอยู่เปล่าเรากำลังดูอยู่ว่ามันมีแต่ตัวนี้ก็ฉีกไปเลยนะ
นะ ก็ฉีกไปเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เหมือนเดิมอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมไฟท้ายรถไฟฟ้าต้องยาว
ฉีกไปเลยนะ ไฟยาว
ยังเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคุยกันอยู่ทำไมรถไฟฟ้าไฟต้องยาว
พอเป็นรถไฟฟ้าต้องไฟยาว คุณยัง move on ไม่ได้ใช่ไหม
มันยังไม่ค่อยได้อ่ะ
<laughs> คุณยังฝังใจอยู่
แต่ยังดีนะยังดีนะอย่างน้อยๆเนี่ย
เฮ้ยนี่มีอะไรดวงอะไรขึ้นมาเนี่ยไฟเบรก
ตัดหมอกตัดหมอก
อ๋อตัดหมอกเหรอนึกว่าไฟเบรก
ตัดหมอก ตัดเบรกตัดหมอก
เหยียบเบรกเหรอ
นะสักอันหนึ่ง
เหมือนไฟเบรกอ่ะแต่ไฟเบรกดวงข้างนี้ดู
นะ พอแล้วพี่เบรกพอแล้วตัดหมอกตัดหมอก
แปลกๆนะแต่มันสว่างมากนะ อ๋อตัดหมอกอ๋อนี่
เบรกที่3 ติดตรงนี้ตัดหมอก นี่ตัดหมอกครับตัดหมอกหลัง
แต่ท้ายสวยท้ายสวย
มีบอกนะครับ Direct 4 ขับเคลื่อน4ล้อ
นี่ Direct 4 โอ้โห
นะ ก็คือ 2มอเตอร์ว่าง่ายๆ
ใช่
แล้วเทรนด์ใหม่นะครับให้ดูสปอยเลอร์บน
เป็นไงครับ
มีอยู่ปีก wing อยู่เล็กนี้ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
อันนี้คือ Aerodynamic
ถูกต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเครื่องถกเถียงกันอยู่ว่า รถไฟฟ้ารุ่นนี้ไม่มีปัดน้ำฝนหลัง
ไม่ <laughs> คนเขาก็ไม่ได้เรียกร้องกันทุกรุ่นป่ะ
เอ้าเห็นทุกคนจะต้องดิวกันเรื่องแรกเลยปัดน้ำฝนหลัง
โทษนะโทษนะ ไม่มีอันนี้ก็ได้มั้ง
แอโร่
มีทำไม
เวลาลมมันพัดมานี้นะฮะมันจะมาเจอกระแสลมที่ผ่านตรงกลางและทำให้ดันน้ำออกด้านข้าง
อ๋ออ๋อคุณ
นี่พูดเหมือนออกแบบเอง
โอ้โห มีดันน้ำนี่ผมคิดแค่ลมนะนี่คุณดันน้ำเลยเหรอ ดันน้ำฝนเลยเหรอ
เอาถูกครับไปปัดฝนไม่มี ที่เดี๋ยว
ผมนึกว่าล่องนี้จะบังคับให้รถวิ่งตรงมากอย่างนี้
ที่พูดไปเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมี2กรณีคุณผู้ชมคนหนึ่งก็บอกว่า โหมันพูดมีหลักการมันดูดีคุณผู้ชมอีกคนบอกแม่งน้ำดำน้ำแล้วผักบุ้งท่วมแล้วผักบุ้งท่วมหัวแล้ว
สดไงสด
อ่ะฮะก็ดูตามเหตุผลพยายามหาเหตุผลเหตุและผลเพราะผู้ชมดูง่าย
สดบทไม่มี ฮะ
รีดมาตรงเนี้ยแนวเนี้ยมันจะร่องกลางแล้วมันมีร่องนี้ที่ยกขึ้น
แต่ในนี่เขา slope ตั้งแต่ตรงนี้นะ คุณดูนี่ slope นี่อันนี้คือบีบทางลมเลยนะ
ถูกต้องครับ
บีบทางลมตรงนี้แล้วมา slope ขึ้นตรงนี้แล้วก็มาบีบด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง
แต่ จะบอกว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย น่าจะเห็นที่ความเร็วประมาณ150เพราะว่าถ้าต่ำกว่า100คุณไม่ต้องไปมองลมแถวนี้หรอกมันจะไปไหนไม่รู้ปิวไปปิวมา
ใช่ มันจะข้ามไปเลย
มันจะไม่ใช่ตรงนี้หรอกไอ้ที่ว่าตรงเนี้ยต้องมีระดับ150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่อุ้ยนี่เขาทำอะไรมีคลุมผ้าด้วย
อ๋อมีถ่ายข้างในถ่ายภายใน
อ๋อถ่ายภายในโอ
มันจะได้มีมุมสีเสืออะไรต่ออะไร
้ เทคนิคพิเศษเทคนิคพิเศษ
นะฮะ
คลุมผ้า
ดูภาพว่า นะก็ประมาณนี้
<laughs> สวยงาม ครับให้ดูนะครับว่าทางฝั่ง Lexus ก็
ในบูธ Lexus
move มาทาง
จริงๆเขาบอก Lexus ยัง
ไฟฟ้า 100% แล้ว
มีรถในรุ่นเครื่องยนต์สันดาปอยู่แต่จริงๆเครื่องยนต์สันดาปก็ยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นไฮบริดเป็นไฮบริดเพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นไฮบริดแล้วก็โซนนู้นก็จะมีแต่
โซนนู้นแพ้เลย
บนบูธเนี่ยปีนี้มีรถถึง2คันและที่เป็นรถไฟฟ้า
ครับ
100% Pure Electric
ครับ ก็สำหรับบูธ Lexus ให้ดูแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวรุ่นอื่นไม่พาดูนะขออนุญาต
พาดูแล้วดูผ่าน
นิดเดียว
พอแล้วแต่เบาๆ
พอแล้วแค่นี้โอเคเจอกันคลิปหน้า
นะครับ คลิปหน้าครับ
ครับ